ท่านสาธุชนวุถบริสัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็อยากขอนํา,นาม,มหาสติปัฏฐานสูตรในข้อที่ว่าด้จิตคือจิตตานุบัสนามหาสติปัฏฐานมาแนะนำกับบันดาท่านทั้งหลาย ได้ว่าก่อนที่จะแนะนำกันก็ขออารัตนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเมื่อกล่าวเป็นบรรทัดฐานไว้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกันที่จะคิดว่าคำสอนนี้เป็นของผมเองผมเองผมไม่ได้มีความรู้คำสอนทั้งหมดเป็นขององค์สมเด็จพระบรมครูขอทน่านหลายโปรดสดับ จะขอนำพระบาลีตนมากล่าวไว้สักนิดหนึ่งพอเป็นนิทัศนะคำว่ากะทันจะพิกเวพิโุจิตเตจิตานุปัสสีวิหารติเป็นต้นความมีอยู่ว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิสุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเอยู่ ดูก่อนพิสูจิ์ทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนี้อันหนึ่งจิตมีราคากระก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะเ่าจิตไม่มีราคากระก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะนี่ท่านให้แนะนำว่าคลาจิตของเราราคะก็หมายก็มีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีหรือไม่มีให้เรามีารมณมรู้ถ้ามีก็รู้ว่ามีถ้าไม่มีก็รู้ไม่มีถ้ามีแล้วก็ตัดตัวอะไรราคะแล้วก็ตัดกรราคะเสียนได้ด้วยอำนาจของปฏิกรูระบบปฏิกูเลสัญญาเรียกว่าท่าสี่นวสีเก้าถ้าไม่มีก็ทรงรณ์ความไม่มีไว้ ยังกล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะถ้าจิตมีโทสะเราก็ใช้พรหมีหารสี่เข้าประหารประหารจิตถ้าไม่มีโทสะก็ส่งอารมณ์ความดีไว้ต่อไปท่านตรัสว่าจิต,ตมีโมหะก็รู้ชัดอยู่ว่าจิตมีโมหะ ถ้าจิตไม่มีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโมหะคำว,ว่าจิตโมมีโมหะคืออารมณ์หลงหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหลงอัตภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราแร้วว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นของเราวิดามารดาเป็นของเราสามีสาม,มีพัญญาเป็นของเราวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นของเรานี่เป็นอารมณ์หลง ราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราก็ต้องใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาหาความเป็นจริงคืออริยสัจเห็นว่าราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกขรื่ว่าจะดูในด้านไตรลักคนก็ได้แตรักแต่เป็บอกอนิจจังทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยงทุกครั้งถ้าจิตแค่ไปยึดมันเป็นทุก อนัตตาในสุดมันก็สลายตัวหาความจริงในข้อน,นี้ให้พบนร่กล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตหดหูก็รู้ชัดว่าจิตหดหูจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านจิตหดหูนี่ก็ได้แก่พวกโมหจริตกวิตกจริตคิดอะไรไม่ออก ถ้าจิตโหดโหจริงๆก็ใช่อาปานุสติเข้ามาคำจุนไว้ถ้าจิตฟุ้งซ่านแล้วก็ใช่ณาปานุสติเหมือนกันแล้วก็ใช่ณาปานุสติเข้ามายันกัไว้ยันให้มันอยู่กันแช่ลมให้มันตรงนี่แนะนํากันนะหรือว่าจิตเป็นมรคตก็คือความเป็นใหญ่หมายที่เอาจิตที่เป็นฌานสมาบัติ เป็นอป,ปมญญาเป็นพมิหารอปัญญาพมิหารจิตหมองคตก็หมายความจิตทรงฌานเมรมแนบเน่องสนิทอยู่ในความดีทรงอยู่ในฌานก็ดีทรงอยู่ในวิหารในในพมิหารก็ดีนี่นนบอกว่าให้สังเกตจิตของเราถ้าจิตมันทรงอยู่ในฌานจริงๆแล้วก็รักษาจิตให้มันทรงตัว <c oughs> อย่าให้ฌานหรือพรมีหานสี่ที่มันทรงอย็่แล้วมันสลายตัวไปข้อต่อไปตนงกล่าวว่าจิตไม่มมหรคตรก็รู้ชัดว่าจิตไม่มมหรคตคือจิตไม่มีฌานไม่มีพรมีหานสี่อันนี้ต้องรีบแก่ <c oughs> ถ้าจิตไม่มีฌานสมาบัติด้วยกำลังข้ออะไรเป็นสำคัญเราเคยศึกษากันมาแล้วในด้าน การรมฐาน40แต่ว่านี่เราว่ากันด้มหาสติปัฏฐา,านาสูตรถ้าจิตไม่ทรงฌานก็ต้องใช้อนาปานสติกรรมฐานเข้ามาช่วยทันทีหรือว,ว่าจิตขาดพรมิหัลสี่ก็พยายามหาเหตุหาผลว่าการทรงพรมรหัรสี่มันดีหรือมันชัว่ว จิตที่เมรมคันกับพรวิหารสีดีหรือชั่วถ้าเห็นว่าชั่วทำลายมันเสียทรงพระมิหารสีเข้าไว้นี่ก็ของไม่ยากหรือว่าจิตมีอุตระคือกามาวจรจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าไม่ถึงอุปจาระสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นสโสโตระ คำว่าอุสุตระไม่ถึงอุปจารสมาธิก็หมายถึงว่าจิตเป็นคณิกะสมาธิคือส,สมาธิเล็กน้อยทร <c oughs> งอารมณ์ความดีไว้ได้นิดหนึ่งจิตก็สายไปสู่อารมณ์อื่นแล้วก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็ามาึนม,ม,มาประเดี๋ยวเดียวมันก็ไปใหม่เมื่อไปใหม่รู้สึกตัวามาก็ดึงเข้ามาอย่างนี้รีกว่าจิตอยู่ในในจิตไม่มีสุตระ หมายความว่าจิตเป็นแต่เพียงว่าเป็นคณิกาสมาธิสมาธิเล็กน้อยถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ต้องเร่งรัดการทรงฌานให้มากได้แก่อนาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> หรืออิทิยาบทื่องกล่าวต่อไปว่าหรือจิตเป็นอนุตตระคือการมาวาจรจิต ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าหมายถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นอนุตรรจิตเป็นการมาวาจรจิตหมายถึงว่าจิตของบุคคลใดเข้าถึงอุปจารสมาธิคือจิตมีปีติความอิ่มเอ,อิบที่ปรากฏขึ้นในใจมาบางครั้งมีการขนลุกสู่ซาขนพองสยองกล่าว บางครั้งน้ำตาไหลาบางครั้งร่างกายโยกโครงเมื่อเวลาจเจริญสมาธิบางครั้งสั่นเหมือนก็ปลุกพระบางครั้งตัวลอยเรียบบางคราวก็มีอาการสู้ซาตัวเบาปลดลงเมื่อจิตมีอารมณ์สบาย <c oughs> อารมณ์จิตอย่างนี้ยังไม่ถึงฌานสมาบัติเป็นอุปจารสมาธิและอุปจารฌาน ท่านบอกว่าเป็นกามาวจรจิตก็หมายความจิตประเภทนี้ถ้าตายไปแล้วก็ไปเกิดในกามาวจรสวรรค์ยังไม่ถึงพรม,มโลกก็ยังเป็นความดีเม่กล่าวต่อไปว่าด้วยจิตตั้งมัน่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมัน่นถ้าจิตตั้งมัน่นนี่เป็นฌานสมาบัติทรงอารมณ์อยู่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งในมาหาปฏิปทานาโสโต ท,ที่ที่ศึกษามาแล้วทั้งหมดจิตทรงอารมณ์อยู่อย่างนั้นเป็นปกติชื่อว่าจิตตั้งมัน่นอังกาว่าหรือจิตไม่ตั้งมัน่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่นเพื่อจิตที่เมรมณมกัะสับก่ายเป็นอุทจักจจกุกจักมีการฟุ้งซ่านสำคัญเราก็รู้อยู่ ถ้ารู้อยู่ไม่ตั้งมั่นจริงๆก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเข้าไว้ก่อนเป็นการส่งตัวนี่เป็นอนว่าิที่อนา,นาปานุสติกันไม่ได้หรือว่าจิตมิมุดมีมุดแปลว่าหลุดพ้นพ้นได้แต่ทางคขวิมุดวิคัมพนะวิมุดก็รู้ชัดว่าจิตมีมุดเป็นอันว่าจิตของเราเนี่ยหลุดพ้นเดิมได้กำลังฌานสมาบัติ หรือว่าหลุดพ้นเดิมหนาจขอไม่ปัสัสนาญาณถ้าหลุดพ้นเดิมหนาจขอาฌานสมาบัติมันก็หลุดเดียวเดียวยับยั้งได้เดียวเดียวความโลภความโกรธความหลงหรือความรักใ <c oughs> น,นความรักในกามารมณมันจะยับยัง้งในชั่วขณะพอเลิกแล้วมันก็ตื้อหรือร้นตามเดิมความโกรธเมื่อจิตทรงกําลังเป็นฌาน ใครเขาว่าอะไรก็ไม่เป็นไรไม่โกรธแต่พอเลิกแล้วบางทีมันก็โกรธอย่างนี้เรียกว่าตะทังาวิมุตต์หลุดพ้นด้วยอำนาจของฌานถ้าหากว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจของมิปเสนายานมันหลุดไปเลยอย่างตัดสังโยชน์สามได้แล้วมันก็ไม่กำเริบอีกตัดสังโยชน์ห้าได้แล้วมันก็ไม่กำเริบอีกตัดสังโยชน์สิบได้แลว้วอะไรอะไรมันมาก็ไม่กำเริบมันตัดขาดไปเลย เ่งเกล่าวแต่ว,ว่าหรือว่าจิตยังไม่มียังไม่วิมุตกรู้ชัดว่าจิตไม่มีมุตหมายความจิตไม่สามารถจะหลุดพ้นไปได้ก็รู้อยู่คําว่าจิตไม่หลุดพ้นไม่วิมุตในที่นี้กหมายถึงว่าถ้ากําลังฌานสมาบัติไม่มีการระงับนิวรนเขาเระงับไม่ได้นิวรนยังกวนใจเราก็หาทางทําลายนิวรนตามแบบฉบับที่สอนไว้แล้ว ถ้าว่ายังไงตั้งกล่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบางเห็นจิตในจิตเป็นภายในก็คือจิตของเราเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบางก็เห็นเห็นจิตคนอื่นเนอารมณ์อื่นอารมณ์ของเราเข้าไปเกาะคนอื่น เรียว่าย่อมพิจรารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกบางรู้อารมณ์ของเราด้วยรู้อารมณ์ของบุคคลอื่นด้วยนี่เพราะว่าเรื่องจิตย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตบ้างการเกิดขึ้นในจิตหมายถึงอารมณ์ของความดีผมตีความหมายเอาอย่างนี้ คืออารมณ์ปลดอารมณ์ละได้แก่อารมชาญเป็นอย่างเร็วอารมณ์มิปัสนาญาณเป็นอย่างสูงและย่อมพิจารณาใหธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตดูว่าจิตของเราเวลานี้เราทรงสมาธิได้อำนาจอนาปานุสติกรรมทานเราปลดกำลังความพอใจในการมลลมเส้นได้ด้วยกำลังของา ด้วยกำลังของปฏิกูลระ,ลละบบปฏิกูลเพื่อ,อาการ3าม2ทธาตุสนวสี9แต่ว่ามันเสื่อมไปถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็คว้าม,มันขึ้นมาใหม่ทำให้มันดีขึ้นรี่ว่าต้องกล่าวว่าย่อมพิจารณาธรรมดาบความตั้งคือคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ให้รู้ว่าอารมณ์จิตข,ของเราเวลานี้บางคราวมันดีขึ้นบางคราวมันเลวลงก็หาทางป้องกันหรือว่าจิตสติมีอยู่ว่าอาหรือว่าจิตมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะเกิดเธอนั้นแต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้คือหมายว่าไม่ยึดถืออารมณ์ใดๆทั้งหมด ที่เข้ามันเป็นโลกีวิสัยโลกีลกิยะอารมณ์เพื่ออารมณ์เนื่องๆในโลกมันมาแล้วก็ปล่อยมันไปอารมณ์รักเกิดขึ้นนิดหนึ่งมีความรู้สึกก็คิดแต่เพียงว่าอ๋ออน,นี่อารมณ์รักมันไม่ใช่ของแท้แน่นอนสิ่งที่เรารักประเดี๋ยวเราก็เกลียดอารมณ์โลภอยากได้เกิดขึ้นพอมีความรู้สึกขึ้นมาก็คิดว่าจะโลภไปถึงไหนกัน ว่าเดี๋ยวอาการสลายมันก็ปรากฏของทุกอย่างไม่ไม่ทรงอยู่กับเราเราก็ไม่มันกับเราก็ต้องจากกันถ้ามันอยู่เราก็ตายหรือเรายังไม่ตายมันก็สลายมันไม่สามารถจะอยู่คู่กันไม่ได้ชั่วฟ้าดินสลายแตงกล่าวว่าแต่เพียงสต์ว,ว่าเป็นที่อาศัยงเป็นที่อาศัยและลึกเธอย่อมไม่ติดจยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกโดยแม่ท่านบอกน่ารักดูก่อนพิสูจน์หลายพิสูจนย่อมพิจารณาหินจิตในจิตเนืองๆอยู่อย่างนี้แหละนี่เป็นพระพุทธพจน์ผมก็เอามาอา่านบ้างอธิบายไปบ้างรวมความว่าศูนย์แห่งการเจริญพระกรรมฐานทั้งหมดความสำคัญอยู่ที่จิต เมื่อเราจะพูดกันง่ายๆอารมณ์ที่เราจะพึงตัดจริงๆก็แก่อารมณ์ที่มีราคะอารมณ์ที่มีโทสะอารมณ์ที่มีโมหะนี่ตาว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้พิจารณาเห็นอยู่โรู้อยู่มีความเข้าใจในเรื่องของจิตก็หมายความว่าเราใช้สติที่เราศึกษากันนี่ท่านเรียกสติปัฏฐานาสูตร <c oughs> หรือว่ามาหาปฏิปทานสูตรคือฟติใหญ่มาหาสตินิมัตสติใหญ่ใช้กําลังอยู่ตลอดการตลอดสมัยตลอดเวลาเราจะไม่ยอมให้สติของเราเคลื่อนคล้คลายเคลื่อนไปควบคุมกําลังใจคือจิตว่าจิตของเราเวลานี้มีสภาวะเป็นอะไร ่านสอนในตอนต้นเรื่องจิตตานุปัสสนานี่ก็ยังควบทั้งสมถะและวิปัสนาควบคันอยู่นาอันดับแรกควรจะใช้เวลาไหนกันบ้างดีครับการระมัดระวังจิตเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่สองทุ่มหรือว่าสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มหรือว่าตอนดึกหรือว่าตอนกลางวัน ถ้าตามที่ท่านปฏิบัติกันนะครับท่านไม่วางอารมณ์กันเลยแล้วผมจะนำบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งไม่ใช่พระสูตรเป็นบุคคลในปัจจุบันได้ว่ากลัดปัจจุบันใกล้อดีตหรืออดีตใกล้ปัจจุบันเอาว่าเล่าปฏิบัติทาให้ของท่านในทันหลายฝัง ว่าท่านทำกันจริงๆเวลาที่ท่านประพฤติปฏิบัติท่านไม่ได้วางท่านไม่ได้ละท่านเกาะอารมณ์ของท่านตลอดวันนี่เวลานี้บรรดาท่านนังหลายที่ปฏิบัติกันผมไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านไม่ได้ปรามาท่านว่าท่านนงหลายทำไม่ถูกท่านหลายทำไม่ดี แต่ว่าขอเตือนกันไว้ว่าจงอยาวานกำลังใจจงเอากำลังจิตเนี่ยเอาสติเข้าไปคุมไว้คุมกำลังใจว่าอย่าให้ราคะมันเกิดขึ้นในจิตถ้าราคะเกิดขึ้นมนใดจิตใจของเราจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายตั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์รัก นั่ก็ว่านางคิดว่าคนที่เขาต้องฆ่ากันตายแล้วต้องทะเลาะกันมีเรื่องวิวาทบาดหมางกันมันมาจากอารมณ์รักที่เนื่องไปตักิเลสเรื่องความทุกข์ทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันมาได้ก็มันมาได้จากอารมณ์รักรักตัวนี้ไม่เช่รักในพรม,มิหารสี่เพื่อราคะเป็นอารมณ์รักสวยรักงาม รูปโฉมโมมพันรักรูปสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศมีอารมณ์ใคร่ครวญอยู่ในเหตุทั้งหลายเหล่านี้และสิ่งทั้งหลายที่เรารักนี่มันมีการทรงตัวเพียงไหนเคยเห็นคนสวยไหม นางงามโลกนางงามจักรวาลน,นางงามประจำประเทศนางงามประจำเขตงามกี่วันเนื้อชายงามประจำเขตใครงามเป็นประจำใจงามกี่วันวัตุธาตุทั้งหลายที่มีความสวยสดงดงามม่งามตลอดกาลตลอดสมัยไหม เลือกสัรงกันกับตายประเดี๋ยวเดียวมันก็ร่วงมันก็โรยเนี่ราคะมันถ้ามันเกิดขึ้นในใจถ้าสิ่งนั้นหลายเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ของใจมันก็เกิดเกิดเพราะว่าสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นในเมื่อสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นความปรารถนามันก็ไม่สมหวังตามที่ตั้งใจ คิดว่ามันจะสวยมันจะงามมันจะดีมันก็ไม่ดีนี่กำลังใจตัวนี้มันก็เป็นทุกข์่นือความปรารถนาพลาดไปเสร็จแล้วากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงให้โซนวัตรระวังกำลังของจิตว่าเวลานี่ราคะมันเกิดขึ้นไหมถ้าราคะเกิดขึ้นก็ไปจับเอาเอาอาการ32คือปรีกูระบับ เอาท่าสี่อนวสี9เก้ามาใครครวรพิจารณาว่าสภาวะเทียรักคือคนผมขอเอาคนเป็นสำคัญเพราะยึดมั่นกันมากคนเราเนี่ยตรงไหนบ้างที่ปสะสาดมันน่ารักเรารักของสวยเรารักของสะอาดรักของดีรักของหอมไม่รักของเหม็น ร่างกายของคนจริงๆตรงไหนมันหอมบ้างมีไหมแล้วตรงไหนมันสะอาดบ้างนี่ทราคะมันเกิดขึ้นตัดด้วยอารมณ์นี้นี่ถ้าโทสะเกิดขึ้นต้องใช้พรมิหารสีข้าประหัสประหารทันทีอารมณ์เสพพรมิหารสีอารมณ์พรมิหารสีนี่ต้องทรงอยู่ตลอดวัน อาการทุกอย่างคือปริกูลสัญญาก็ดีตามที่กล่าวมาแล้วตัวตัดราคาก็ดีตัวตัดโทสะก็ดีเราควรจะทรงตลอดวันอารมณ์จิตของท่านจะสบายนิ่โมหะเกิดขึ้นก็หันก็ไปหาความจริงด้วยใจของเราเนี่ยให้รักความจริงอย่าไปรักความไม่จริง ความจริงที่โมหะจะมีกันได้ก็เพราะจิตใจเราไปรักของไม่จริงของจริงจะมีอะไรบ้างนั่งดูที่ที่เราหลงว่าเป็นเราเป็นของเรานะ่ะมันมีอะไรบ้างทรัพย์สินทั้งหลายที่เราครองอยู่เวลานี้มันเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นคู่กับชีวิตเรา หรือว่าเป็นของเก่าที่คนอื่นเขาเคยคลองมาแล้วพื้นแผ่นดินที่เรานั่งอยู่เราใช้เป็นประโยชน์พื้นแผ่นดินพื้นนี้มันเกิดมาพร้อมกับเราหรือว่าเกิดมาก่อนถ้าเกิดมาก่อนก็ต้องคิดว่าก่อนที่เราจะเกิดมานี่มีคนอื่นเขาเกิดมาแล้วหรือยังถ้าแางคิดบอกว่ายังแล้วก็ ผมก็ต้องขอกราบสหลายแสนครั้งถ้าไม่ยิงกราบก็กราบเพราะว่าท่านบ้าเกินคนถ้าคนดีเขาไม่พูดแบบนี้หรอกถ้าบ้าแล้วก็บ้าเลยคนบ้าธรรมดาทึ่งไม่มีความรู้สึกว่าไอ้คนที่เกิดก่อนเรามันมีอยู่คนที่เกิดก่อนเราที่เราเห็นได้ชัดก็คือพ่อกับแม่ของเรา ถ้าว่าท่านเกิดที่หลังเราท่านเป็นพ่อเราแม่เราไม่ได้นี่พ่อเราแม่เราไม่เป็นไรเพิ่มที่อาจจะยังอยู่นะครับพ่อกับแม่ของเราที่ท่านจะเกิดท่าอาศัยใข่อาศัยพ่อท่านแม่ท่านคือปู่ย่าตายายของเราและปู่ย่าตายายของเรานี่ก่อนที่ท่านจะเกิดท่าอาศัยใข่ อาศัยปู่โทษยาญาโทษตาโทษยายโทษท่านโทษต่หลายเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยใครอาศัยบิาบดาบรรดาของท่านเรียกไม่ถูกแล้วตอนนี้ท่านนัหลายเหล่านั้นไปไหนอยู่หรือเปล่ายังมีชีวิตอยู่ไหมนี่เราไม่รู้จักญาติเรานับไม่ทวน ที่เป็นต้นแต่กลุของเรานี่ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมันหลงเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรที่หลงสำคัญก็หลงคิดว่าเราจะไม่แก่เราจะไม่ป่วยเราจะไม่ตายและในเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้มีคุณเป็นผู้เกือ้อกูลเราท่านแก่ท่านตายได้แล้วเราจะแก่ได้ตายได้ไหม แล้วเมื่อเราแก่เราตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยที่ตกทอดมาถึงเราเราจะแบกไว้ได้ไหมถ้าแบกไปเมืองผีกันได้ท่านคงแบกไปหมดแล้วไม่เหลือทีงเรานี่เป็นอันว่ทาทรัพย์ทั้งหลายทั้งหมดที่ปรากฏว่ามีอยู่นล้วมันตกมาถึงเราเพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้นแบกไปไม่ได้ด้าน,นองค์สมเด็จพระจอมไตรยเจียงทรงแนะนํา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็ทำความรู้สึกแต่เพียงว่าศัก์แต่ว่าห็นอย่าไปยุ่งกับมันเมื่อเข้าไปอาศัยอยู่คือจิตอาศัยกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงว่าสัก์แต่ว่าอาศัยอย่ายึดยึดถือกายภายในคือร่างกายของเราอย่ายึดยถือกายภายนอกอย่ายึดยถืออะไรอะไรทั้งหมด ตัวนี้เป็นตัวตัดตัวยอดเป็นวิปัสนาญาณตัวสุดท้ายแต่กำลังใจของบรรดาท่านพโยคาวนจรทั้งหลายทำได้อย่างนี้ครบถ้วนคือไม่ยึดถือก็เราไม่ยึดถือเขาไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกอารมณ์จิตดวงนี้เป็นอารมณ์จิตของพระอระหันต์แต่ความจริงท่านฟังกันมามากแล้วนะครับ ท่านฟังกันมาเยอะท่านที่บวชเก่าท่านที่อยู่เก่าฟังกันมาผมว่ามหาปฏิปทานสูตรนี้ผมสอนหลายรอบหนังสือก็มีดูแต่ว่าผมก็ไม่ประมาทท่านมาท่านจะไม่ได้อะไรท่านที่รับฟังคําสอนอยู่นี่บางทีบางท่านอาจจะเป็นอรหันต์ไปก่อนผมแล้วก็ได้ ว่าผมเองก็ยังเป็นพระกังหันอยู่หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนเพื่อตัวเองเหมือนหมุนเพื่อท่านเหมือนหมุนเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นอนุว่าขอท่านน่าไหลสร้างความรู้สึกไว้เป็นประจำใจว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราจะไม่ยึดถือมันทั้งกายเราทั้งกายคนอื่นและทั้งโลกอื่นทั้งหมดสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานเพื่ออารมณ์ปลดปลดเสียทุกอย่างถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดมาแล้วก็แล้วก็ไปอลไะท่านทั้งหลายเวลาก็หมดสิแล้วนี่ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์ในจิตตานุปัสสนามาหาธิปฐานและทบทวนของเดิม ที่ศึกษามันแล้วจึงกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี